วันนี้เรามาเป็นลูกมือของลุงโจ๊ะโจ๊ะนะครับผมลุงครับวันนี้ใช้งานได้เต็มที่เลยนะ
ครับผม
ให้ล้างจานได้ให้เสิร์ฟได้ให้แบบตามพริก ตามเก่งอยู่แล้วครับลุง
เด็ดทั้งคนแนะนำหรือเปล่า
ก็เด็ดตรงที่คนแนะนำนั่นแหละครับนั่นแหละครับ ใส่อีกใส่อีกละโอ้โห เฮ้ยตั้งใจขอโทษนะลุง เข้าสู่1 ล้าน subscribe จัดไป สวัสดีครับ HatchTag ฝรั่งไทยแท้ๆครับทุกคนคือวันนี้ครับทุกคนเรากลับมาที่ส้มตำน้องรีจอยส์นะครับผมแต่รอบนี้เราไม่ได้ขับมากินนะครับเพราะแฮทก็เคยกินครั้งหนึ่งมาแล้วอร่อยนะครับทุกคนมันก็ไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่ คนวันนี้เรามาเป็นลูกมือของลุงโจโจ้นะครับผม
เยอะ เยอะเยอะเยอะ
แฮทก็อยากจะแบบเรียนรู้จากลุงแฮทอยากจะแบบตำส้มตำที่มันเผ็ดๆที่มันโจ๊ะโจ๊ะนะครับผมก็บริการที่ดีที่สุดก็คือเรียนรู้จากลุงโดยตรงเลยนะครับทุกคนวันนี้เราจะพาแบบสอนบริการตำส้มตำนะครับจากปักซีดานั่นเองนะครับโดยที่แบบคุณลุงก็จะเป็นคนสอนเราจะเข้าไปหาลุงตอนนี้เลยนะลุงโจ๊ะโจ๊ะนะครับทุกคนเดี๋ยวแฮทก็จะตำส้มตำเป็นนะเนี่ยอุ้ยภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไรวะอีสานเขาเรียกว่าอะไรส้มตำ
ตำบักหุ่งไหม
นั่นแหละไปครับทุกคนไปตามตำบักคุงกันไปเลย นี่ครับทุกคนลุงเขาอยู่ตรงนี้มา รีบมาแล้วครับลุงครับเจอดีครับเจอ เจอ ลุงครับวันนี้ผมฝรั่งไทยแท้ๆขอเป็นลูกมือของลุงครับ
ได้เลย
ช่วยสอนวิชาการตำส้มตำให้แบบอร่อยโจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะเลย
ไม่เผ็ดไม่ขาย
ไม่เผ็ดไม่ขายสั่งยังไงก็ได้เก้าสองไม่ก็ได้เก้าสามไม่ก็ได้เก้าเยอะเยอะ
โจ๊ะโจ๊ะนะครับจัดให้สุดนะครับทุกคนเฮียตื่นเต้นมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวรอลุงเตรียมให้พร้อมนะครับทุกคนเราจะแบบตำส้มตำที่อร่อยที่สุดในโลกนี้นะครับด้วยฝรั่งไทยแท้ๆนั่นเองครับนี่ครับเว้ย
โจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะวันนี้ ทุกคนเราเป็นแฟนกันนะเนี่ย รอทั้งคู่นะครับลุง
รอทั้งคู่ เจ๊ เจ๊
โจ๊ะโจ๊ะ มาต้องลองลุงครับวันนี้ใช้งานได้เต็มที่เลยนะ
ครับผม
ให้ล้างจานได้ให้เสิร์ฟได้ให้แบบตามพริก ตามเก่งอยู่แล้วครับลุง
เราตามเก่ง
คุยมาตลอดเอส
ละเอียด
เดี๋ยวรอลุงครับทุกคนเขากำลังจะแบบ เตรียมอารมณ์การตำส้มตำนั่นแหละนะครับผมเปล่าถ้าคิดว่าอยากจะตำส้มตำแบบให้เก่งให้แบบอร่อยอ่ะมันต้องใช้อารมณ์ด้วยนะรอแป๊บนึงครับ
ใส่ลูกใส่อีก
ใส่อีกเลยอ่ะใส่อีก เต็มเลยใช่ไหมลุง
ใส่ไป
เฮ้ย
ใส่อีก
ใส่อีกละโอ้โห ลุงอะไร
จ้ากระเทียมมา
มันหนึ่งใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยตามสบาย
เป็นยังไงลุง
เอาเลย
ใส่อีกอ่ะ
ใส่อีก
แมนละ
เอาตามเลยทีนี้
ตามเลยใช่ไหม
โจ๊ะเลยนะ
โจ๊ะโจ๊ะ โอ้ย
จะดู
อันนี้พริกนะครับ พริกอะไรเนี่ยแม่บอ
โอ้
เต็ม
เต็มเลย
เต็มเลยใช่ไหม
ใส่มา
บอเพปเปอร์เซฟนะครับผมโจโจ้
ใส่มา
เอาอีกเหรอ
เอา
โห ลุง อันนี้ฆ่าคนได้นะเนี่ย
ใส่อีก
ใส่อีกเหรอ โห จัดเต็มนะครับลุง
ต้องคิดไปขยันหน่อยมาลำเต้นขึ้น
อันนี้มันฆ่าคนได้นะเนี่ยครับทุกคนถึงขั้นนั้นเลย
มะนาวมะนาว
มะนาวครับมะนาวครับ
ปากดีนะ5 ลูก 6 ลูก
6 ลูกครับได้ครับลุง
โอเคพ่อสอนนะ
เอาเลยครับเอาเลยครับลุงสำคัญตรงนี้ครับทุกคน ไอ้ตามใช่ไหมลุง
ค่อยๆนะกินตามนะมึงค่อยๆลูกค่อยๆนะ
ค่อยๆครับผม ตำหอยนาหนึ่งขนมจีนหนึ่ง เนื้อย่างหนึ่ง เพลงแบบนี้ดีเชื่อฮะ ยกหน่อยยกหน่อยโจโจ้เอ้ย
โจ๊ะเลย อย่าดิ
มาแล้ว
อึบเลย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 
เอ้ย ได้ครับลุงมาเลยครับ
อึบเลย อึบเลย
เฮ้ย
ฝรั่งลาวแท้ๆ
ฝรั่งไทยแท้ๆก็มา
ตัวเอาเลย้
เอ ยโจโจ้ เอ้ย เอ้ย ลุงในตำนานครับทุกคน
เอาไปเสิร์ฟเลยเนี่ยไปเสิร์ฟเลย
เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
เดี๋ยวให้คนที่เสิร์ฟนะ
ได้เลยครับลุงเดี๋ยวตอนนี้ครับทุกคนหน้าที่ของเราก็เปลี่ยนแล้วแหละเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วนะครับจัดไปเลยครับ
คนนั้นก่อน
เอาไปก่อนได้ ตอนไหนตอนนู้นอ่ะ แมนบอ เอาเลยคนเยอะๆนะลุงได้เลยครับจัดไปเลยครับ ผ่านมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับผมขออนุญาตเสิร์ฟนะครับขออนุญาตเสิร์ฟนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับเรามาจากเมกาเมกาปังนาเมกาปังนา รอเล่นมาจากร้อยเอ็ดครับหูจักบัว
จักบอก หูจักอยู่เนื้อย่าง
หูจักอยู่ นี่ครับ
แซ่บๆค่ะ
นี่บัวไผ่บัวแซบแม่บัว โอเคมีอะไรก็เรียกได้ครับผมก็ทำงานที่นี่ครับ โอ้ยสาวน่ารักนะครับทุกคน <laughs> ทำงานที่นี่ทุกคนได้นะครับแต่ว่าจะแบบหาแฟนได้นะ เดี๋ยวทำมันต่อนะ ลูกค้าก็ยังไม่ได้มานะครับตอนนี้ก็4 โมงเย็นนะครับทุกคนเพิ่งเปิดนะครับเดี๋ยวฝนก็ตกด้วยแหละแต่ยังไงลูกค้าก็ต้องมาสู้นะเว้ยโจโจ้ ขอรับปลาหมึกหนึ่งครับ
แล้วปลาหมึกกำลังทำอยู่ครับ
โอเคครับ
อึบเลยอึบเลย อึบเลยอึบเลย
รอเสิร์ฟครับทุกคนเดี๋ยวรออาหารมาครบเดี๋ยวไปเสิร์ฟต่อครับ เสิร์ฟครับเสิร์ฟครับ อ่านกำลังมาครับผมมาเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับมาสู่ร้าน Rejoice ส้มตำนะครับผมส้มตำโจโจนะครับวันนี้เด็กเสิร์ฟจะเป็นเด็กชายคุณแฮทนะครับผมยินดีที่รู้จักนะครับยินดีเช่นกันนะครับอันนี้ก็ส้มตำโจโจนะครับผมมาแล้วนะครับนี่ อันนี้ ไก่ย่างนะครับก็มาแล้วนะครับผมล่าสุดตากล้องก็เกือบชนคนหนึ่งนะพนักงานก็เกือบตายแล้วแหละคนหนึ่ง <laughs> มันยุ่งมากครับทุกคนมาเลยครับ ไม่ว่าฝนตกหรืออะไรก็ตามนะครับทุกคนเราเปิดครับ ข้าวเหนียวสอง
ข้าวเหนียวสอง
เราทำไม่เป็นครับ <laughs> ทำให้หน่อยได้ไหมครับ ได้ <laughs> คือเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราลองเราจะทำได้ไม่ได้ครับทุกคนไม่มีทาง ลุงครับตอนนี้แฮทเป็นยังไงบ้างพนักงานดีไหมดีขยันไหมครับ
ดี โอเค
แล้วจะมีโบนัสให้ไหมครับลุงเงินเดือนครับมันจะเพิ่มไหมครับลุง
ไม่มีจะลดลง
อ๋อจะลดลง
เงินเดือนจะลดลง
ชิบหายแล้ว ลุงเราแทบไม่มีอะไรกินแล้วลุง
โควิดรู้แล้วลูก
จริงนะครับทุกคน
โควิดต้องลดค่าแรงลงต้องพักวันต่อวันมึงจะอะไร
อ่ะ
มึงก็โดนด่าแล้วเนี่ย
ได้ครับครับลุงเดี๋ยวเราจะตั้งใจทำมันต่อนะครับลุง
โอเคมึงจะโควิดอยู่ไหมมีคนไหมนี่มันไม่มีคนมึงจะค่าแรงเท่าไหร่
โอเค นี่ครับทุกคนช่วยกันทีนี้อาจจะได้มีเงินเดือนเพิ่มบ้างนะครับ
เรียกขึ้นเรียกขึ้นอย่างเดียวดูได้ขายของได้ไหมมันโควิดทำเหตุอยู่นี่
ก็จริง
แค่นี้
แค่นี้ใช่ไหม
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวครับทุกคนเราจะไปตามส้มตำต่อนะครับไปกันครับโอ้ยโคตรง่ายนะครับชิวๆนะครับผมแผ่นไม่มีอะไร ตั้งใจขอโทษนะลุงจริง
ไม่ได้
ลุงขอโทษ
มึงไปทำงานกี่วันมึงออกนี่
ลุง มัน เขายังกินได้นะลุงจริงแค่นี้เอง
กินได้เหรอ
กินได้เนี่ย
ยังไง
เพราะว่าเราไม่ได้ทำครับลุงอันนี้ มันไม่มีอะไรครับลุงตรงนี้ มันไม่ได้หกสักนิดนึง
มึงออกไปเลยนะยิ่งขายของไม่ดีอยู่ยิ่งโควิดอยู่ไปเลยที่บ้านมึงอยู่ไหนจังหวัดไหนมึงฝรั่งมึงอยู่จังหวัดไหนฮะ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ไป
ใช่ครับ
จังหวัดเดียวกัน ก็แค่นี้ลูกแค่ด่าเลยแค่นี้ลูกด่าเลยก็จะแสบขอบคุณมากนะครับเจ๊สนุกเลยครับขอบคุณนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับลุง นี่ครับทุกคนคือบางทีอ่ะมันจะเกิดความผิดพลาดนิดหน่อยนะครับแต่ก็แบบ ก็ไม่เป็นไรนะเราแค่ต้องแก้ไขสิ่งที่เราทำผิดนั่นเองครับทุกคนก็ เก็บเองนะครับเก็บเองล้างเองครับ ทำอะไรรีบแบบทำความสะอาดเดี๋ยวเราโดนด่าอีกนะ รีบเลยครับทุกคนเดี๋ยวทำความสะอาดให้เสร็จเดี๋ยวเราจะกินข้าวครับเจอกันทุกคนแฮทต้องโดนบทลงโทษครับเพราะว่าเราทำของลงนะครับ
ทำของหกเมื่อกี้นี่
ออกน้ำนิดเดียวเองนิดเดียวเอง
ต้องลงโทษมัน เจอ
โจโจเอ้ย โอ้ โอ้ โอ้โคตรเผ็ดว่ะ โอ้
ไม่นานนะใครถ่ายรูปได้เลยนะไม่นานนะ
ไม่ไหวแล้ว ทุกคนเราจะล้างหน้าเพราะมันแสบมากเลยตอนนี้คือแบบ ไม่ไหวแล้วอ่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็แบบก็รู้สึกดีขึ้นแล้วแหละเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวสักหน่อยนะครับแล้วขอบคุณบอสด้วยสำหรับโอกาสนะครับผมนั่นแหละครับมาครับมาครับ ขอบคุณมากครับบอสนะครับที่รับเราเป็นลูกน้องนะครับวันนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับบอสขอบคุณครับขอบคุณมากครับบอส ขอบคุณมากครับบอสจริงๆครับ น้องนี่จอยนะครับขอบคุณครับบอสนะครับ เดี๋ยวมาทำใหม่นะครับมาใหม่นะครับว่างๆก็ทักมาได้นะครับบอสครับ เรียกใช้งานได้ตลอดครับ24 ชั่วโมงครับขอบคุณมากครับลุงนะครับที่แบบช่วยเราเป็นลูกมือครับวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับลุงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวครับทุกคนเราจะลองกินข้าวสักนิดนึงนะครับรีวิวสักหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไงครับทุกคนมาเลยครับ มาเลยครับเดี๋ยวเราจะไปรับออเดอร์ของลูกค้าครับมันเริ่มยุ่งแล้วยุ่งแล้วครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับได้กันแล้วใช่ไหมเวลาเรียบร้อยใช่ไหมรู้ว่าจะกินอะไรหรือเปล่าครับ
แนะนำให้แนะนำ
แนะนำให้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมก็จะแนะนำตำแซ่บหมูนะครับอร่อยมากนะครับอันนี้คือแบบเด็ดเด็ดคือแบบโจโจ้เลยนะ มันดีนะดีมากเลยครับ
เด็ดเพราะคนแนะนำหรือเปล่า
ก็เด็ดตรงที่คนแนะนำนั่นแหละครับนั่นแหละครับโอ้นั่นแหละโอเคตรงนี้ครับก็จะมีอะไรอีกอ่ะเอาเป็นชอบกินปลาไหมครับ
ปลา
ไม่ชอบอ่ะ
ลาบปลาดุกลาบปลาดุก
ได้เขียนเลยเขียนเลยครับเอาเลย
ตำอะไรล่ะ
ตำที่เป็นตำที่มันใส่สตอ
ที่มันใส่สตอเบอรี่
ไม่ใช่
เปล่า อันนี้เหรอไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วที่มันใส่สตอใช่ไหม
ตำอะไรนะ
ตำกุ้งสดปะแมนบอ
แมน
แมนแล้ว
ก็อีสานได้นะ
เอ้ามาตาสาย
โคราช
โคราชมีบอคนมาตาลอยเอ็ดหูจักบอ
อ๋อรู้จักรู้จัก
หูจักอยู่
ลาวแท้เลยเหรอ
ลาวแท้เลย
นะฝรั่งจ๋าเลย
ไก่ย่างอร่อยครับไก่ย่างคือแบบเด็ดเลยเขียนเลยเขียนเลยยังไม่เขียนทำไมยังไม่เขียนได้เลยครับมาเลยครับมาได้โอเคครับเดี๋ยวกินให้เสร็จเดี๋ยวก็เรียกได้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ บางทีลูกค้าก็ใช้เวลานานนะครับในการสั่งนะครับก็เราต้องช่วยแนะนำเมนูให้เขาหน่อยเพราะว่าเราทำงานที่นี่เรารู้ทุกเมนูครับอันไหนอร่อยอันไหนไม่อร่อยแต่มันอร่อยทุกอย่างนั่นแหละประเด็นนะ นี่ครับมากินข้าวสักหน่อยนะครับ ผมไม่ทำงานที่นี่แล้วครับ มากินข้าวต่อครับ นี่ครับมาเลย อร่อยครับทุกคน กินไก่ย่างจากส้มตำจากร้าน Rejoice เมื่อไหร่ไม่พลาดเลยครับทุกคนอร่อยตลอดแหละ ต่อไปครับทุกคนเราจะมีข้อหมูย่างนะครับที่ อร่อยแต่ใครๆก็รู้ว่ามันจะอร่อยตรงไหนครับ ตรงนี้แหละน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มอร่อยทุกอย่างก็อร่อยครับ The best เลยครับทุกคน ขออนุญาตเสิร์ฟด้วยนะครับสาวๆนะครับมาแล้วนะครับเราจะมีเมนูอะไรก็ไม่รู้ครับเดี๋ยววางก่อนนะครับผมขออนุญาตเลยครับ ขนมจีนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาเลยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับกินให้เลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอเยอะ
โจ๊ะโจ๊ะ
ขอเสียงหน่อย
อะไรอ่ะ
ขอเสียงหน่อย
โจ๊ะโจ๊ะ
โอเค ขอถ่ายรูปคู่ได้ไม่เป็นไรครับลูกชาย
ครับ ใช่
คนเล็ก ครับไปเลยครับไป
ขายของเอา
เดี๋ยวเอาใหม่นะคะหนึ่งสองสาม
mini heart นะครับผมนี่
มองกล้องนี้ด้วยนะจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะ
โจ๊ะค่ะโจ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะ โอเคครับต่อไปนะครับโจโจ๊ก็เจ๋งครับทุกคนนั่นแหละครับ กับไก่ย่างด้วยครับ ไก่ย่างหนึ่งนะครับสามหรือเปล่าสามเล่ นะครับผมแล้วก็จะมีข้าวเหนียวด้วยนะครับ ครับกินให้เลยนะครับน้ำส้มได้เลยครับใช่ครับ น้ำส้มนะครับหรือเปล่า
น้ำส้ม
ใช่ครับ
ใหญ่เลยค่ะ
เอาใหญ่ก็ได้ครับ
ขวดนึงนะคะ
อันนี้คือจะเอาน้ำส้มขวดใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ดีแล้วเพราะว่าก็เราสั่งแล้วครับ เป็นลูกคู่ใช่ไหม เอาลูกคู่ได้เลยครับ
บูมแมลงค่ะบูมแมลง บูมแมลง
มาเลยครับ คุณมาแรงเลยนะ
ค่ะ
เอาล่าสุดมันไม่ถ่าย ฝากติดตามด้วยนะครับฝรั่งไทยแท้ๆครับ
รายการอะไร ฝรั่งไทย
แท้ๆกด subscribe ยัง
สับตะไคร้
subscribe
สับตะไคร้
ให้ละเอียดเลยนะ เจอกันครับสวัสดีครับ
เฮ้ยมีเมียยัง
อะไรครับ
มีเมียยัง
ยังไม่มีครับผม
เขาถามว่ามีเมียยัง
มีแฟนยังครับโสดเปล่าครับ
โจ๊ะโจ๊ะ
เนี่ยล่าสุดลงอ่ะอยากให้เราคบกับใครสักคนก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวสำหรับใครที่แบบไม่รู้อ่ะชอบเราก็ติดตามเราใน IG ได้นะครับนั่นแหละ IG อยู่ตรงนี้